โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับ ผม ตอนนี้อยู่กับผมเต้แค่นี้กันเช่นเคยแล้วนะครับ ก็อาทิตย์หน้าจะมีอัปเดต patch ใหม่นะครับผม patch ใหญ่เลยเนาะ โดยเขาก็ทำการบอก Landscape Roadmap ต่างๆคร่าวๆไว้นะครับผมนี่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โดย Quality of Life คือคุณภาพชีวิตอะคุณจะดีขึ้นนะครับผม อันนี้คือ Link Skill Level 3 นะครับ ที่ผมเข้าใจนะ ปกติมันมี Level 2 ใช่เปล่า มันน่าจะแบบบางตัวเพิ่มได้ Level 3 นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม เป็นภาษาอังกฤษนะ ผมอาจจะแปลได้ไม่ตรงเท่าไรนะครับ สำหรับใครที่อ่านออกก็ลองอ่านดูนะครับผม ประมาณนี้ กด pause แล้วอ่านดูได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะกดแปลภาษานะครับผม มาถึงในวันที่ 12 ก็อีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ Link Skill Level 3 อุปกรณ์เสริมบอส เศษชิ้นส่วน เอาชนะบอสและแลกเปลี่ยนเศษชิ้นส่วนได้ รับมาเป็นอุปกรณ์ระดับสูงที่ทรงพลังและสมบูรณ์แบบ ผมคิดว่าน่าจะแบบเศษบอสเนี่ยเอาไปทำเป็นอาวุธได้นะครับ ประมาณนี้ คืนค่าที่ถูกทำลายอุปกรณ์ รวบรวมวัสดุผ่านการล่าที่สามารถช่วยฟื้นฟูอุปกรณ์ที่ถูกทำลายได้ ก็คืออุปกรณ์ที่มันแตกแล้วอะ อาจจะซ่อมได้อะไรประมาณนี้นะผมว่า เนี่ยน่าจะอย่างเงี้ยครับ คือมันมีทั้งหาของที่เป็น ของชิ้นส่วนพิษบอสด้วยอาจจะแล้วก็เป็นของที่ซ่อมได้ด้วยครับ เนี่ยฟื้นฟูอุปกรณ์กิจภารกิจครับ ฟื้นฟูอุปกรณ์ของคุณที่ถูกทำลายให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งผ่านภารกิจบอส อันนี้ก็ต้องดูหน้างานจริงอาทิตย์หน้านะครับผม ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ดาวที่ลดลงบังคับลงโทษ ลดโทษเมื่ออุปกรณ์ของคุณถูกทำลายระหว่างการเสริมพลังสตาร์ฟอร์ส ลดโทษ อันนี้คืออะไรอะ อ๋อ ก็คือไม่มีการลดนะ ผมคิดอย่างนั้นนะ ใช่ ใช่ครับ ทีเนี้ยเราตีดาวมันจะไม่ลดแล้วครับ ก็คือแตกไปเลย อุปกรณ์การให้เช่าครับผม อันนี้น่าสนใจ เติมเต็มช่องว่างในอุปกรณ์ของคุณ ด้วยการเช่าอุปกรณ์ทรงพลังในระยะเวลาสั้น คืออาวุธคุณแตกอะ มันมีให้เช่าซื้อนะ ผมคิดอย่างนั้น <chuckles> มันจะแบบอย่างงี้นะ เอ่อ เนี่ย คุณแตกเงี้ย อยู่ในตัวใช่เปล่า มันอาจจะแบบเช่าหน่อยเสียตังค์หรือเมโซอะไรเนี่ย ให้ stat มันคงอยู่อะไรประมาณเนี้ย กี่วันก็ว่าไปครับ คุ้นเคยเปล่า การตั้งค่าที่คุ้นเคย UI ที่ได้รับการปรับปรุง ขยายช่องเก็บกระเป๋าและกระเป๋า ขยายช่องเก็บของและกระเป๋า และการปรับปรุงศักยภาพที่คุ้นเคย นี่ไงคือ เนี่ยถ้ากระเป๋าเก็บของมันขยายได้เนี่ยดีมาก ผมว่าเจ๋งมาก เนี่ยขอช่อง Equipment เนี่ย คุณให้มาแค่ 128 เนี่ย ดูดิ เต็มไปหมดเลยครับ ความสะดวก การปรับปรุง ทำเครื่องหมายกิจกรรมที่คุณชื่นชอบ ปรับราคาและลงรายการประมูลขายไม่ออกใหม่อย่างรวดเร็ว และจัดระเบียบรายการของคุณได้ดีขึ้น ผมคิดว่าอันนี้น่าจะอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับ และยิ่งกว่านั้น กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกมากมายตามมา รวมถึงการปรับปรุงการเปิดไอเทมเงินสด การเปิดกล่องรางวัลจำนวนมาก และตัวบ่งชี้สถานะการอยู่คงกระพันที่ได้รับการปรับปรุง อ๋อ น่าจะแบบเนี่ย บางกล่องบางอันมันต้องกดคลิกทีละอันนะครับผม มันยังมีบางอันที่ยังต้องกดคลิกอยู่เนาะ อย่างเนี้ยผมว่าอันนี้ก็ต้องคลิกทีละอัน อะไรคงกระพันก็ Untradable อย่างงี้เปล่า เออ นี่ครับผม ตัวใหม่ครับ เลน นี่ สวยจัดครับผม วันที่ 12 นะครับ อาทิตย์หน้ามาแล้ว เป็นคลาส Warrior นะครับ สาย Strength เนาะ Sword ใช้ดาบ อันนี้แปลว่าอะไรอะ อิม อ่านว่าอะไรอะ อัญมณี อีโมกิ อิโมกิ ครอบครองพลังดอกคำ อ๋อ นี่เป็นเนื้อเรื่องมันเนาะผมว่า หมายเหตุ เลนยังไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรม Blazing Start ได้ รวมถึง Hyper Burn Max Hyper Burn และ Challenge World อ้าว เวลสดเหรอครับ เวลสด ก็คงต้องดองไว้ก่อนครับ รอมันเข้าได้ผมค่อยกลับไปเล่นแล้วกัน นี่นะ skill มันนะครับ นี่เดี๋ยวมันมีพีค มันมีให้ทดลองเล่นนะครับ บนหน้าเว็บด้วย นี่เดี๋ยวเราดู skill คร่าวๆไปก่อน นี่ ประมาณนี้ครับผม อันนี้บังใครครับ เป็นไง โอเค เดี๋ยวไปดูจริงครับผมให้ดูอีกรอบ มันคืออะไรงูเหรอ มังกร นี่ครับ ของดี มีให้ทดลองเล่นครับผม เป็นไง อันนี้ต้องรอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ นี่มีให้ลองเล่นบนหน้าเว็บครับผม spacebar เป็นกระโดดเนาะ ตัว B ก่อน ตัว Z ก่อน นี่ อันนี้เป็นตีฉึกๆๆอันนี้เป็นแทงนะครับ ตัว C cooldown อันนี้ cooldown ไว้นะครับ 2 วิเอง ตัว V ปล่อยกงจักรไปข้างหน้า เฮ้ย ผมลืมเปิดเสียงให้ฟัง เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวตั้งแต่แรกนะ
Make way.
ไม่ไกว
Make way.
อันนี้ปล่อยดาวกระจาย
The sword sings. The heart cuts.
อ๋อ ตัวมันกระโดดได้นะครับ แล้วก็มีแบบโดดขึ้นๆด้วยเนาะอย่างเงี้ย Double Jump
The sword sings. The heart, a world dyed red.
ตัว B ตัว B cooldown อ๋อ วางซากุระแล้วระเบิด
You stand alone.
นี่ครับบังไคครับผม บัง ไค
Guide my blade.
อื้อฮือ โอ้โฮ แล้วดูแบบ โอ้ๆๆโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ คือพี่อลังการมากอะ
Make way.
อันนี้คืออะไรอะ อ๋อ background น่าจะฟาร์มอย่างงี้ น่าจะใช้ตัว C เป็นหลัก
Focus. There. Focus. There. The sword sings. The heart cuts.
ประมาณนี้ครับผม ไปต่อเลยครับ อ้อ แล้วมันก็แจก อันนี้สัตว์เลี้ยง เอ๊ย สัตว์คอยเก็บของ Damage Skin เก้าอี้ นี่เก้าอี้ แล้วก็รู้สึกจะเป็นแฟชั่นนะครับผมข้างหลังเนี่ย ผมว่าน่าจะใช้ได้เฉพาะตัวมันเนาะ มีเก้าอี้ที่เทรดได้ ผมคิดว่า Browsing Start Event นี่นะครับผม Challenge World เนาะ ซึ่งที่ผมเข้าใจอะ Challenge World คือมันจะมีโลกเปิดใหม่เลยนะครับ คือโลกเนี้ย คุณไปฟาร์มจะเร็วมากครับผม มันจะฟาร์มแบบเร็วมากก้าวกระโดด EXP คูณเยอะ แล้วพอคุณฟาร์มโลกนี้เสร็จอะ คุณก็กลับมาโลกโคนอสได้ครับผม แต่มันมีพวกเนี้ยไม่รู้ใหม่หรือเก่านะครับ Challenge World เนี่ยมันมีเหมือน Boss Mission ด้วยเห็นเปล่า แล้วจะได้ของรางวัลเท่าไรอะไรก็ว่าไปนะครับ เดี๋ยวลองแปลภาษานะ ที่จะเพิ่มเลเวลให้กับตัวละครใหม่ นี่ครับ แล้วก็จะมี Hyper Burn Max แจกด้วยนะครับผม ก็คือ 1+4 เนาะ ก็คือเวลหนึ่งเพิ่ม 5 เวลครับ ว่าง่ายๆ อัพเวลทีเพิ่ม 5 จนถึง 260 แล้วก็ Item Burning ครับผม ปกติ Beyond Burning อันนี้ผมไม่รู้คืออะไร Beyond Burning อ่ะ มันเหมือน 260 ถึง 270 อ่ะ อันนี้ไม่รู้นะครับ จำไม่ได้มันคืออะไรอ่ะ Beyond Burning โอเค อันนี้ก็กิจใหม่อาทิตย์หน้านะครับผม Twilight Eve Event นะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลย ชาวเมืองเอโวเนียประกอบพิธีกรรมมาหลายชั่วอายุคน เพื่อเร่งการกลับมาของโครนิก้า ผู้เหนือกาลเวลา เข้าร่วมเทศกาล Twilight Eve ที่มีกิจกรรมและรางวัลพิเศษนะครับผม อ๋อ ในกิจก็จะมียา กดนะครับผม ยา EXP หัวใจเขียว อันนี้น่าจะมันครับ นี่ เก้าอี้ อ๋อ แล้วก็มี เนี่ย พวกของตามนี้นะครับผม เอ้ย มี Hyper Burn ด้วย มีซาวน่าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มี stat up นะครับผม boss damage attack อะไรเงี้ยครับ คริ เหมือนอันนี้แล้วเนาะ ที่ปกติก็มีอยู่ เป็นอันนี้นะครับ อ้าว ไม่ใช่ นี่นะครับ คล้ายๆกันเลย เพิ่ม stat แล้วก็อันนี้น่าจะยังไม่เข้านะ แค่ coming soon นะครับผม คือ patch อีก patch หนึ่งเลยอะเนี่ยได้ Ascent Skill ด้วยครับ แล้วก็มีบอสตัวใหม่ แล้วก็มี Mythic อะไรสักอย่างเนี่ยครับ Ascent Skill คือ skill แบบ กดทั้งหน้าจอและแรงมากนะครับผม กดได้ 2 หรือ 3 ครั้งเนี่ยแหละครับ คือเราจะมี damage ที่เพิ่มเยอะขึ้นมาก ทักษะเฮกซะใหม่ทรงพลังที่จะมอบให้เอาชนะบอสได้นี่ไง บอสตัวใหม่ครับผม ศัตรูตัวแรก พิสูจน์ว่าคุณคู่ควรกับมรดกอันยิ่งใหญ่ของศัตรูคนแรกนี่ ชายแดนลึกลับ ส่งสัตว์คุ้นเคยออกของคุณออกไปทำภารกิจในฟีเจอร์พิเศษ เฉพาะ maplestory ระดับโลก ยา นี่ครับผมเป็น roadmap คร่าวๆนะ เขาแยบมาเท่านี้ก่อนนะครับ เฮ้ย นี่มีคลิปนี้ด้วยเพิ่งเห็น โอ้โฮ เราไม่เปิดเสียงแล้วกันครับ อ๋อ ก็คือบังใครเมื่อกี้ อ๋อ <chuckles> แล้วทำเป็นภาพแบบเหมือนอยู่ในเกมด้วยนะ ภาพ 8 บิตครับผม น่อ แล้วหมุนตัวด้วย เฮ้ย แล้วคนนี้เกี่ยวอะไรอะ เฮ้ย คนนี้ไอ้นี่นี่ อาจารย์นักธนูนี่ Quest ตอนแรกผมอะในเมืองเห็ดอะ เฮ้ย ไอ้นี่นี่ เฮ้ย ลืม ไอ้นี่เรียกว่าอะไร ไม่ได้ลงนานแล้ว ลืม เออ ที่มันตีบอสยาก ๆ อะครับผม ลืม แล้ว เรียกอะไร มีซากุม เอ๊ย ไม่ใช่ มีหนอน มี Darknell มี Poputus อะ โอ๊ย อันนี้อะไรอะ น่าจะ Quest ใหม่ครับ อ่านไม่ทันเมื่อกี้ อา โอ้โฮ กิจหน้าครับผม ดูทรง โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย